ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมดีมซ่าอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมาก ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย คลิปที่ปักหมุดอยู่หน้า YouTube ก็จะเป็นคลิปรีวิวโทรศัพท์ที่หลายปีละ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้ง เพราะว่ามันได้เลิกได้เลิกงามยามดีในการของการเปลี่ยนโทรศัพท์ละ มาผมจะมาไม่พูดมากละเราจะแกะดูกันเลย ของเพิ่งสั่งไปเมื่อวานของเพิ่งมาวันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไอคอนแอปให้ ผมใช้แอปตัวนี้มาตลอดละ อะไรวะ หากเทปกาวฉีกขาดกรุณาอย่ารับพัสดุอ๋อ อันนี้ประกันก็อยู่ศูนย์ฮาร์เบอร์เลยนะฮาร์เบอร์ตรงตรงไหนนะ
พัทยาค่ะ อันนี้มันเป็นรุ่นอะไรนะคะ ยี่ห้ออะไร
โปโก โปโกอะไรวะ ไม่ได้เตรียมข้อมูล
โปโกะใช่ไหมมันเป็นเครือเดียวกับ
นี่เฮ้ยมีของแถมด้วย
เออเพิ่งเห็น
นี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ย ของแถมอะไรเอ่ย
ผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่า
นี่โปโก
<laughs> กล่องเหลืองอีกเช่นเคย
เอ็ม สี่ Pro ตัวตัวที่ซื้อมาล่าสุดก็ไม่ได้รีวิวนะ
ดูของแถมก่อนได้ไหมคะ อาจจะแถมทองมา ทองม้วน
คง อันนี้ให้
ขอดูเป็นของแถม
ให้คุณแฟนถ่ายให้ ถ้าเสียงผมเบาหรือพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพราะผมอ้วน <laughs> อุ้ยของแถมแบบนำเข้าอยู่นะเนี่ย
เอาเรื่อง
มีรูปน้องแมวด้วยนั่นใช่น้องแมวไหม
แกะโง่อย่างเงี้ย บาดมือตัวเองนะ ใช้คัตเตอร์ก็ระวังกันด้วยนะครับ
นี่อะไร
อะไรเอ่ย
อุ้ยให้ลุ้นอีกแล้วไอ้พวก
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ย หูฟังบลูทูธเหรอ
มีสายนะ
โคตรเจ๋ง
แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะมีของแถมน่ารักดีเนาะอืม
ไม่ไม่ได้บอกนะ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง หูฟังเบสน่าจะใช้ได้
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวต้องลองต้องลอง เพราะไอ้สมัยก่อนอ่ะเขาจะแถมหูฟังมาในอันนี้ใช่ไหมที่เราเห็นกัน
อ๋อ
เออ แต่อันนี้มาเป็นแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้เลยเขามีอะไรให้เปลี่ยนตั้งสี่อันน่ะ ก็คือถ้าอันนี้ใส่ติดหูหายก็เอาอันนี้มาเปลี่ยน
หายเข้าไปในหูเหรอ
ใช่
อ่ะเรามาดูที่ตัวโทรศัพท์กันดีกว่าค่ะ
มา เรามาแกะที่โทรศัพท์กันต่อเลย เตอร์ไม่คุม ระวังกันด้วยนะครับ ใช้คัตเตอร์ใช้กรรไกรรีวิวแม่งแบบบ้านๆเนี่ยบนที่นอน ไม่ต้องอะไรมาก ห่อมาอย่างดีนะ ไม่มีรอยบุบอะไรเลย เพราะปกติสั่งในแอปอื่นแม่งกล่องบุบมั่ง อะไรมั่ง ค่อนข้างห่อมาให้ดีเลย ตัวนี้เป็น Xiaomi Poco เอ็ม
ใช
สี่ Pro แรม
่
แปดบวกสองร้อยห้าสิบหกกิก ศูนย์ไทยรับประกัน สิบห้า เดือน
โปโกะค่ายเดียวกับเสี่ยวมี่นะคะ
เปิดกล่องกันเจ น้องจะมีเคสให้ไหมวะเคสเฮ้ยสีคล้ายๆเครื่องเก่าเครื่องแรกที่รีวิวเลย เฮ้ยมีเคสยางให้
อ๋อสุดยอด
เออยังดีมีเคสยางให้ อันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือใบประกันอะไรพวกนั้นนะ อันนี้ก็เป็นที่แกะใส่ซิมกล่องต้องใส่ถุงมือไหม นี่ เก้าสิบเฮิร์ตซ์เห็นเขาบอกว่ามัน อ่ ความไวในการสัมผัสหน้าจอน่าจะ สองร้อยสี่สิบ frame rate มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ ห้าพัน แอมป์กล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็เป็น ซี พี ยู Power by MediaTek อะไรต่อไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้ อุ้ย
อืมสีสวยมาก
ตัวเครื่อง
เหมือนสีตัวเก่าตัวใหม่ตัวไหน ตัว
ตัวนั้นสีเข้มกว่า
อืม มีฟิล์มไหม
ต้องไปใส่เอาเอง
แต่ไม่น่าจะหาใส่ยากนะคะ เพราะว่ากล้องอยู่ตรงกลาง
ใช่
เหมือนโมเดลทั่วไป
สปอนเซอร์เข้าได้นะ สปอนเซอร์ฟรี นี่ใส่ชาร์จ
อืมใส่อืม
ของแท้
ใส่แท้หัว
ชาร์จไว
มาพร้อมหัวชาร์จนะคะ
บางรุ่นนี้เขาไม่ให้สายชาร์จ นี่ อันนี้คือชาร์จไว
อืม fast charge ด้วย
ใช่เรามาเปิดดู เฮ้ย มีปะอ๋อ มี มีฟิล์มมาให้
อ๋อ เขาใส่ฟิล์มมาให้แล้ว
แต่ว่ามันเป็นแค่ฟิล์มกันรอย
แต่เขาใส่มาให้เลยอ่ะดีมาก
ต้องต้องชาร์จแบตก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เครื่องบางมาก นี่ มาแล้ว สายยาวกี่เมตรนะโอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวข้อมูลอะไรต่างๆ ก็จะรีวิว จะเอาขึ้นคลิปไว้ให้เป็นข้อมูลพวกลิงก์อะไรต่างๆ ก็จะใส่ไว้ให้ ก็เดี๋ยวก็ขอไปใส่ซิมตั้งค่าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ก็สำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือสปอนเซอร์คุณแฟนนะครับ แฟนผมเป็นคนซื้อให้นะครับ เครื่องนี้เป็นของขวัญวันเกิด เจ็ด กันยายนนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ซื้อให้ขอบคุณนะครับ
อืม